กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ <coughs> สิไปเล่นกับลูกเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าแม่เพิ่นโทรมาว่าเอาลูกไปเล่นนำแหน่เพิ่นสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตาเมฆมันส่อมันหยังแหละนะพี่น้องเอ้ย โอเค ไปหาลูกก่อนพี่น้อง โอเคเนาะบ่พ้อกันทางแบ่งไปแล้วพี่น้องบัด หาลูกไปเล่น โอเคพี่น้องบัดก็มาฮอดเรือนพ่อวันพี่น้องเด้อ เอาน้องลูกชายมาเล่นก่อน เพิ่นไปหาขุดบ่ พอดีกะหน้าก็ว่างเวียกเด้อพี่น้องเด้อ ที่แรกว่าสิขุด ต้นไม้ให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ
หาลูกเขากันนะ
เออ <laughs> เออดีมาก
มาหาลูก
อืม แต่งตัวหล่อแท้มื้อนี้
โอ้ย
ครับ
หนาวมันหนาว
เห็นอยู่ร้านกาแฟกิน ขี่รถสวนกันพี่น้อง
เอามาเล่นอยู่วะ
อืม น้องเมฆมาเล่นผิดเลยพี่น้อง ไป คือบ่มีไผวะ เปิดมาดน ไปเปิดน้ำ โอ้ เปิดน้ำทิมเนาะ องเบิดทีบเลยเนาะ ไปมีคนอยู่อยู่บ่นี่ ไปไป ไปไป เปิดน้ำทิมเบิด ห้องแต่เพิ่นอยู่นะกิน อ้ามีแฮงเด้อ หักบ่ไหวกับดื้อแหล้ว คนแบบนี้ ได้โพดได้วัดนะแม่เอ้ยไป หากินกันแล้วหมดพี่น้อง <laughs> ไป ห้างกันแล้ว โอ้รถเพิ่นคือใส่ตายาก มันอัดเลยพี่น้อง ซ้าย ซ้าย เวลาเอาเรือซ้อนรถใหญ่ หน้าแรก เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาไปฝากเอื้อยเพิ่นจองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พามาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ในห้างน่ะมันก็บรรยากาศคักอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเขาเปิดเพลงเนาะย้านมันติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง ก็เลยหาลูก ให้เขาแพ็คใส่ถุงออกมากินนอกดีกว่าเนาะเมฆ เขาก็แพ็คแบบงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่วงก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย ตาเมฆ กินนอกดีกว่าไปไปนั่งเฮือนพอวันต่อเด้อบัดพี่น้องเนาะ เนาะ พู้นแหละถ้าแม่เพิ่นมาไปขุด แล้วแล้วจั่งสิได้กลับเมือ คันเมือแต่เว็นเนี่ยก็สิไปขุดนานผักให้แม่กันนะ อยากปลูกผักหญ้ากินแล้ว ผักบงผักเบ้งอะไร ผักหอมผักหยังล่ะเนาะพี่น้อง โอเค <laughs> ฝากเพื่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ซื้อมาละ มาแพ็กกินอยู่เรือน อืมอันหนึ่งเอาไปให้เอื้อยเพิ่นก่อน โอเค ตาเมฆบ่ไหวมันเปื้อนโพดกินเปื้อนโพดอย่ามันเปื้อนสถานที่เขาเนาะพี่น้อง ก็เลย เอามากินอยู่เพื่อนพอวันดีกว่าเป็นกันเอง โอเคพี่น้องไป อ่ะสบายดีป่ะลุงนะลุง
สวัสดีจ้า
ซื้อมาเอ่ยเป็นป้าเปื่อยหรือบ่จักนะ
เปื่อยละ
ไป
อยากไปนำ
ไปไปกินตะแลมต่อเฮายังเหลือ ป้าเมฆ ให้เอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไป ลมหนาวเลยพี่น้องเด้อ เมฆเมฆไหม ผมมองเมฆเหลือหน่อยเด้อผมมองเมฆผมกินหลายดิ ของพอเหลือหลายเลย ของโตเหลือหน่อยนั่นเองไปบอกตรงกินหลายเออเขาก็แพ็คมาให้จบเจือนะพี่น้องเพราะว่า เอากินไปแล้วครึ่งหนึ่งน้ำพอดครึ่งเออ ของหมอเมฆแล้วนี่เหลือหน่อย นั่งนั่งนั่ง เอา นี่ ตำที่เปื้อนรถแบบนี้ตามสบายรถแม่ก็ อืม อืม อากาศหนาวรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนอากาศแล้ว อืม เห็นไหม กินอีช่างนี่โอ้ยมันบ่แม่นแนวมัน กินกับปลาตะโก อืม อืม แซ่บ มาไหมเมฆ วนน้ำรถได้เลย หนีบมือเลย เฮ้ย อืม ตามนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องมามาลาปลาลุงเนี่ย บ๊ายบายพี่น้อง